ครับ ขอต้อนรับพี่น้องสู่ตลาดโคกระบือศรีขอรภูมิวันพฤหัส อย่าหลงประเด็นเด้พี่น้องครับ รถกระบะอยู่นี่จอดอยู่นี่มีประมาณร้อยกว่าคันเนี่ย นี่มาซื้องัวได้พี่น้องมีงัวอยู่นี่มาถึงร้อยกว่าเพราะว่าเป็นหยังเพราะว่า ไอ้ชาวบ้านเพิ่นบ่มาขายกันน่ะเพิ่นบอกว่างัวมันขึ้นมาที่นี่เวลาในในห้อยเพิ่นไปซื้องัวในบ้านเรา มันซื้อบ่ได้มันซื้อในราคาแพง พอแพงเพิ่นมาตลาดเพิ่นมาเพิ่นขายบ่ได้ อ้าว ต้องจะลงประเด็นพี่น้องครับ ถ้านั้นพี่น้องลงประเด็นและ เจ็บแสบแผลพี่น้องครับงานนี้ โชคดีเป็นช่องที่ว่าพูดตรงๆนี่มิ ไม่ยังระยะมานี่ ไม่ยังครับ
มาหาเบิ้งไปเลี้ยง
อ๋อมาจากไหนครับนี่
<laughs> จากสีขอนี่แหละ
บ้านนี้วะพ่อ
สีขอนี่แหละ
พ่อจะได้แบบใดไปเลี้ยง
อยากได้แม่ลูก
แม่ลูกว่ามันมีตั้งแต่ งัวไอ้งัวเนื้อได้แม่มื้อนี้
เออ
ชาวบ้านเพิ่นเพิ่นลงประเด็นเพิ่นบ่เอามันมาขายกันเพราะว่า
แม่แหละ
เพิ่นบอกว่างัวมันขึ้น
ครับ
จริงๆแล้วงัวบ่ได้ขึ้นนะพี่น้อง
เออ
มันขึ้นอยู่ว่าสองอาทิตย์ที่แล้วเงินเงินหมื่นออก
เออ
ตอนนี้
ตอนนี้ลงที่เก่า
ลงมา ก่อนก่อนซ้ำก่อนหมดละ
บ่ลง บ่ลงไปไหนได้ยังแพงอยู่ไหนนี่
บ่ลงมา แม่นก็ยังถือว่าแพงอยู่แต่ว่าว่าที่นี่ อุ้ยในห้างเพิ่นเวลาเพิ่นมาซื้อเพิ่นซื้อในราคาแพงเพิ่นก็ไปเอาไปต่อบ่ได้
เออ
เพราะว่าทั้งทั้งหม้องอื่นนี่มันมันยังถืออยู่ ครับบอกพี่น้องจะลงประเด็นครับ สรุปคือว่า โอ้ย นี่มีแค่นี้พี่น้องจอมเดียวเนี่ย ได้แล้วทำอะไรไปใส่ เอา เอางานกันพี่น้องครับ คลิปเดียวเต็มๆเลย เจ้าของไปใส่อะไรเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะ ถ้าแม่นลงประเด็นละสิสิบ่ได้งัวขายได้พี่น้องผมบอกให้เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อน เนี่ยมีงัวบ่ถึงร้อย รถมานี่คือรถมามาซื้องัว นี่นี่เบิ่งตัวนี้กันเด้อ คลิปเดียวเลยคลิปเดียวเลย พวกตัวนี้ก็พอเอาอยู่เว้ย ตีมันต่อไล่ไปไหนนี่ โอ้มันต่ออยู่ฮะ เศร้าสองแม่ลูกลูกแม่ เอ้ยคักบอไปที่นี่ <laughs> มีแต่รถมาซื้องัวเนาะบ่มีงัวซื้อ เศร้าสองจะได้ซ้ำนี่พี่น้องครับเพิ่นตอนอยู่ เอา เบิ่งกันนะพี่น้องได้อผมผมผมบ่ได้มโนได้ผมเป็นคนที่ว่าเว้าบอกหยังก็บอกตรงๆนะผมสิว่าบ่อ้อมค้อม เศร้าสอง เศร้าสองเศร้าสอง แม่ลูกลูกแม่ เฮ้ยลูกแม่มันก็สี่ร้อยสี่สิบกว่าเอ้ยลูกงามอยู่ในอ้ายเนาะ โอ้ลูกตัวนี้ได้อยู่ เศร้าสองบ่อ้าย เดี๋ยวนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นกำลังคุยกันอยู่ ได้อยู่พี่น้องตัวนี้เออลูกจำอยู่ ตั้งแต่มาก็เห็นตัวนี้แล้วงามกว่าหมู่ ลูกมันจะเดือนอะไร
อ่าประมาณ สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าเศร้าสองเปิดไปเศร้าสองแม่โค้งดีเนาะ แม่เฟียมดีเนาะมันใหญ่เนาะ แม่มันแม่มันเป็นงัวงัวเฟียมใหญ่พี่น้องครับ วัวไทยใหญ่ ไทยใหญ่บางแม่ไทยใหญ่เนาะ เศร้าสอง เศร้าสอง เครื่องอมครับ อีจอยเท่าไหร่พ่อไอ้อีจอยเท่าไหร่
เปิดไปแปดสิบห้าครับ
แปดพันแปดพันห้าอีจอยแปดพันห้า มีสองตัวเดี๋ยวเปิดก่อนเออ ลงมาจากรถเมื่อกี้มันมันมันตื่นตื่นเนี่ยแปดพันห้า เอาเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งกันเด้อ ตอนนี้แปดโมงแล้วพี่น้องเอ้ยเจ็ดโมงครึ่ง เศร้าสอง มีเลขโทรศัพท์บ่ใส่ไหมเนี่ย เร็วๆศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก เก้าห้าแปด
เก้าห้าแปด
ห้าหกหนึ่งหนึ่ง
ห้าหกหนึ่งหนึ่ง
พร้อมขายแต่ถึงราคา
พร้อมขายถือราคาเศร้าสองกับแปดพันห้าเด้อตอนนั้น
หนึ่งกิโล
ส่งฟรีออกจากปากตลาดเนาะ
หนึ่งกิโล
มันคือตื่นเดี๋ยวนี้เนี่ย
มันมาไหมสิละ
โอ้เอาเอา ไปขับไปโคตรนี่ลูกอีหลาไอ้ตัวนี้งามอยู่เนาะเฟียมันดีง่วนไทยใหญ่เนาะ ไทยใหญ่นี่ไทยใหญ่ไปนี่พี่น้องครับ นี่เด้ต้นน้อยของไผ่ต้นกระปอกกระแปนของไผ่นี่
ไผ่บุญ
จักผู้ใดมัดไว้นี่เออสิบอกแจ้งนิดนึงคือ แถวนี้เขาเขาสิมัดง้อเป็นไทยรถเด้ ของมาอยู่เอาไปใส่ละ มีแต่ในห้างในห้อยมาสื่อง้อแต่บ่มีง้อสื่อกันเอาเด้อ เดี๋ยวจะไปหาหมองหมองเขาอยู่กัน ก็จะคลิปหนึ่งกัน ตัวนั้นน่าพ่อตัวนั้นนั้นเศร้าสองน่ะ เห็นไหม ชอบไหม มันเป็นไร
ทุนบ่ถึง
ฮะ
ทุนบ่ถึง
ทุนบ่ถึงบ่โอ้เงินเงินหมดเนาะ ตัวนั้นเศร้าสองตัวนั้นไทยรถลงมาเมื่อกี้ เอาดูกัน โอ้มาเบิ่งฝูงนี่กันเว้ย เจ้าของไม่อยู่กันก็ไปใส่
อยู่ไปเพื่อนด่า
ของไผ่ได้ตัวนี้
ของผมครับ
โอ้ฝูงอนุบาลเขา แม่ลูกกันสองเลยบ่
ครับ
ฮะ
สองพันห้า
ถึกเมื่อนี้สองหมื่นห้า
ดีโต้ครับ
เอาพี่น้องครับ เมื่อนี้เนี่ยพี่น้องได้สองหมื่นห้า ตั้งคอกได้เลยเนาะ <laughs> เป็นเล่มาพี่น้องงัวแม่นี่ แม่ลูกลูกแม่เนาะตัวหนึ่งเนาะ
ครับแม่มันเป็นตัวเมียครับ
แม่มันมันเป็นตัว
นมสี่นม
นม
ดี เป็นครับตำราวัวเลี้ยงครับ
เออ หมายความว่าจังไง อธิบายเนี่ยไม่เข้าใจ <laughs> เดี๋ยวคำหยาบมันจะออกอากาศไปได้พี่น้อง หมดนี้สองหมื่นห้าหน่อยเนาะ
ครับ
หมดนี้สองหมื่นห้ายกฝูงเลยนี่ ต้นนั้นมันม่านวันทองใหญ่น่ะ มันมันม่าน
มันท้องตั้งแต่กำเนิดครับ
โอ้ ตัวตัวเล่นี่แม่ขาวยาวเห็นบ่ นี่ตัวเมียตัวเมียนี่ เล่เมียตัวเล่เมียนี่ เอาหมดนี่สองหมื่นห้าไปไง
ครับ
ขัดแยกคู่เท่าไหร่
เดียวอะ
ตีเอาเนาะตีเอาเนาะ เอาเดี๋ยวใส่ขอเบอร์ให้เด้อพี่น้องเอาสองหมื่นห้ามีตัวแม่ตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งเด้อลูกเพิ่นนี่ตัวนี้ตัวนี้แม่เพิ่นอยู่นี่ มีงัวอยู่บ่ถึงหอดร้อยตัววะ เอาเลขมาเลขมาก่อนเร็วโทรศัพท์มาก่อน เลขโทรศัพท์
เด็กด้วยครับ
ใส่มาใส่มา ว่าว่าใส่มาก่อนเร็วใส่มาไอ้เนี่ย
ขับรถขับรถต้องใช้อะไร
มามาแต่ไม่ได้เขาวางอีกทีหนึ่ง
แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
เจ็ดเก้าสองศูนย์
เจ็ดเก้าสองศูนย์เขาโทรมาว่าขายแล้ว ก็ขายไปได้ก็บอกว่าเดี๋ยว บ่ไปส่งกับว่าที่เนาะบอกไปที่เนาะเฮาเนาะ เอาวานไป
อย่าเอาเดี๋ยวขายตัวนี้ตัวนี้จะส่งฟรี
เดี๋ยวได้ขายนี่ละ เออส่งฟรีให้ ผมถ่ายคลิปเดียวผมก็จะเจอเลยนะที่นี่ผมผมไม่อยู่นานนะเพราะว่าวัวไม่มีมาถึงร้อยเนาะ รถนี่เขามาซื้องอนปะ
ไหน
เขามาซื้อวัวไหมนี่
ซื้อมาเลยครับ
แต่ว่าไม่มีวัวซื้อ
ครับ
เพราะว่าเหตุผลอยากรู้เหตุผลไหม มันมีช่องบางช่องไปบอกว่าวัวมันขึ้น ทีนี้นายฮ้อยไปซื้อวัวในบ้านไม่ได้
ก็ใช่ดิ
ใช่ไหม
ใช่
แน่ทำไมผมผู้รู้นี่มีช่องโชคดีช่องเดียวที่ว่าบอกว่าวัวมันลง มันมีขึ้นหรอกบอกเลย
มันขึ้นเลยขึ้นรถ
คือรถกลับบ้าน
ครับ
เอา ไปสีดาผมก็สร้างเด้อพี่น้องผมบอกตรงๆอยู่แล้ว
ดูว่าพวกเขาหมื่นห้าได้มาคนละหมื่นเอากินเหล้าหมด
ถูกต้อง นี่นี่ ไปไปปีเสียนไป ตัวนี้ลูกแม่แม่แม่ลูกลูกแม่ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ สอง สอง สองเท่าไหร่
สองสอง
สองสองเศร้าสองแม่ลูกลูกแม่ลูกเล่อยู่ข้างๆกันนี่พี่ยุ่งข้างตัวนี้แหละพี่น้องครับ เอาคลิปยาวคลิปเดียวเลยครับบ่มีการตัดต่อเลย ผมกะว่าจะมาดูวัวมันจะเยอะหน่อยมันไม่มีวัวพี่น้องมีถึงร้อยนะหรือว่ามันสนามมันใหญ่ก็ไม่รู้เด้อ สองหมื่นสองแม่ลูกลูกแม่ลูกเล่ เอาดูดูพี่น้องครับ แม่ลูกลูกเล่ ลูกแม่อีกต่างหากว่าลูกงามว่ะตัวนี้วะ ผู้ใดมองหางัวเล่ได้พี่น้องเด้อ วัวเล่ เลือดน่าจะสูงอยู่ตัวนี้ ลูกน่าจะประมาณ สามสี่สี่เดือนน่าจะสี่เดือนได้อยู่ครับ โอ้แม่ กระด้านหลังดีมัน นี่ตัวนี้ชุดชุดเปิดคอกสองหมื่นสองหมื่นห้าเบอร์เมื่อกี้ใส่ไปแล้ว ปาดปานใดก็มียังไข่มันปิ่งขายอยู่เนาะ
ค่ะ
ใส่เบอร์มาให้พี่เนาะ เบอร์แม่เรียกตอนนั้นไหม ศูนย์เท่าไหร่ เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง หกเก้าหก เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ สองหมื่นสอง ชุดอนุบาลเขาคอกนี่สองหมื่นห้าพี่น้องอยู่ห่างกันนี่แหละครับเอาคลิปเดียวก็จะ ของไผ่นอตัวนี้ครับนี่ ของพ่อบ่ ของไผ่นี่ ไม่รู้บ่ เอาไม่รู้คือ ตัวนี้ให้เต็มที่ ห้าพันกว่าห้าหกพันนี่แหละ เน่ ขายงัวจนรู้ราคางัว <laughs> ขายทุกวันเนี่ยเอามาดูต่อต่อไปพี่น้องคิดไปยาวเลยครับ ตัวนี้ลูกผู้ของไผ่นอลูกผู้นี่ของไผ่ครับของแม่ปะ เท่าไหร่ยาย ให้ผมตีให้ไหม ผมตีให้หมื่น รอดหมื่นห้าลงมาหมื่นสามได้ไหม ถึงไหม ประมาณนั้นใช่ไหมนั่นเห็นบ่ ตัวนี้หมื่นสามอยู่ข้างๆกันพี่น้องครับหมื่นสามเด้อลูกผู้ แม่ลูกลูกผู้ ตัวนี้แม่ลูกลูก ประมาณหมื่น หมื่นสาม แม่ลูกลูกผู้หมื่นสามครับ เพิ่นห้องให้หมื่นห้านั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นขายมึงสิขายหมื่นสามเพิ่นว่า ลูกเล่ผสมครับลูกผู้ นั่นพอแล้วมาเลี้ยงอยู่นั่นพ่อใหญ่แล้วมาเลี้ยงอยู่นั่นพ่อใหญ่ใส่หมวกกันน็อกแล้ว ตัวนี้หมื่นสาม ถ่ายเครื่องบ่ได้ครับ โอ้มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งเว้ย พอมาเรื่องยังพอ มึงว่าบ่
มาเบิ่งงัวครับ
ตัวนี้พ่อเอาหมื่นสามนี่ผมเอาเงินเลยเด้
พอพอมันก็พ่อเอาอยู่แล้วของคนสื่อเนาะ
เงินบ่พ่อบ่
พอมันพ่อเอาอยู่แล้วล่ะกันมันผมมาหาเบิ่งงัว
มาเบิ่งซื้อ
กลับมาหาเบิ่งราคางัว
ก็สิไปเปรียบเทียบเงินในบ้านเจ้าของกันเนาะซ้ำนี่หมื่นสองเอ้ยหมื่นสามนี่นี่นี่โอ้พอพ่อบ้านใด งัวมื้อนี้บ่มีพอเพราะว่างัวชาวบ้านเขาบ่ขายออกมาเพราะว่า หมื่นสาม หมื่นสามตัวนี้
มีสามพ่อสื่อ มีสามผม
สองโตเด้
กันนั่นแล้วของลูกนั่นแหละ
แม่นก็ร่วมลูกประมาณนี้แหละครับ
แต่ว่าผม ผมบ่ทันสูบบ่เอาเลยแหละ
ซื้อเลยบ่
เพราะกันผมซื้อบ่ได้แม่มัน
โอ
มันมัน้แก่จังซี่แหละแต่ว่าลูกมันใหญ่
ลูกมันใหญ่บ่
ลูกมันใหญ่ลูกมัน
ซื้อเอาไปใส่เฟืองตัวนี้พี่น้อง
ลูกมันซ้ำ
มาเดี๋ยวละพี่เอาเบอร์ใส่ใส่ผมโทรศัพท์ ศูนย์ มีเบอร์บ่
มีตัวนี้เขาว่า
ใส่เบอร์มาหน่อยดิ ยาย
ชื่อน้าแม่เหมือน
ยายเบอร์มาเร็วๆหัวเจ้าผมหูอยู่น่ะ เอาเลขมา
อันนั้นไม่เหมือนเล็กเท่ากับมังสุโขเอง
โอ้ใครเนี่ยโอ้ได้
จำไม่ได้
เอาว่าเป็นยังก็เป็นยังหมื่นสามไปว่ามือมือแรงสมปอยหน่อย เอางัวไปหลายเลยเขาโทรมาหาคนเราว่าเอางัวไปหลายครับบอกตัวนี้ผมมีเบอร์โทรศัพท์พี่น้อง
ไม่ได้ยี่วันโค
ถ้าขายบ่ได้ไปเอาอยู่สมปอยหน่อยหูอยู่ ครับ
แล้วก็ส่งไปเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ไปเอาสมปอยหน่อยเนาะ
ยาก เรางูขึ้นราคาแล้วงูไม่ขึ้นราคาถึง
งัวบ่หลายพี่น้องครับเดี๋ยวนะ นี่มาเบิ่งต้นใหญ่ไปนี่ สายเนื้อตัวนี้เนาะ ของของไงบ่ ของพี่บ่ของพี่บ่ สองหมื่นตัวนี้สายเนื้อพี่น้องเนาะ บอกใหญ่เลยพี่น้อง เท่าไหร่นะครับว่าสองหมื่นสามบ่ สายเนื้อสายเนื้อ โอ้ อันนี้ง่วงยังขึ้นโอ้เนื้อเนาะใหญ่แห้งตัวนี้ สองหมื่นสามเบิ้งที่เลยพี่น้อง สองหมื่นสาม ตัวนี้ได้ ถึงสี่ร้อยโลไหม
ถึงอยู่พี่ครับ
ได้เนาะสองหมื่นสามพี่น้องไปหาได้เองเด้อสองหมื่นสามเพิ่นห้องได้นี่ นี่ง่วเนื้อพี่น้องครับบักใกล้นึง ที่ชาวบ้านเพิ่นมานั่งก็รอแกลในศาลานี่ มันวัวมาเลยเว้ยนี่
เขาเสียไปพันเอง
บัวแล้วก็เขาไปเอาเป็นสินดิ
ไปสินเลยละ
เป็นสินเลยเนาะพันธุ์อย่างนั้นพันธุ์ไหนเนี่ยมันมันง่วมันอายุอะไร
มันอยู่แล้ว
บ้ามันเขาเอาไปเป็นสิน
ว่ามันไง
สองหมื่นสาม เอาดูแล้วกันยาวพี่น้องเอาคลิปเดียวเลยเด้อครับผมสิบ่บ่บ่อ้อมค้อมก็ตัดต่อส่งให้เลย ไป เบิ่งทีละ ตลาดนี้มันมันเป็นตลาดที่ว่าพื้นที่มันกว้างประเทศนี้จอด รถมันจอดใช่บ่ นี่เขามาถ่าซื้องัวได้พี่น้องนี่มันบ่แม่นว่า
มันจอยจนมัน
ซื้อซื้องัวกันนะ บ่ได้งัวกันนะ
ไม่ใช่มันมันเพิ่งมาผอมเมื่อวาน
เดี๋ยวไปถามตัวนี้กันเด้อ ไปถามตัวนี้ก่อน เอาคือรถกันแล้วเว้ย ตัวนี้
เป็นวัวอ้วนเลยแต่ว่ามัน มันมาอดสองมือเขาอยู่ในคอกเขามี โอ้ขามันยางหมด
แม่ลูกลูกแม่ เล่ครับพี่น้องแม่ลูกลูกแม่สองสองหมื่นสองพันห้าร้อยเอาเดี๋ยวมันถูกเสือกเดี๋ยวมันออกอากาศไปดิแม่ก็จ้อยจ้อยวะ โอ้ย โอ้ยมันสิได้ <laughs> พิจารณาเองเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกลูกแม่แต่ว่าลูกมันเอาไปขุนเอาเด้อ ตัวแม่เออแต่ว่าเอา สองหมื่นสองพันห้าร้อยคูณอยู่มังตะซิ่งนี่ล่ะ แม่ก็เลี้ยงโอ้ยมันสิ มันสิไปฮอดตลาดบ่ได้ <laughs> แม่เพิ่นนี่แม่ แม่คือสิบ่บ่ เอา แม่คือสิป่วยวะมึงลักษณะแล้วแต่ลูกมันงามพี่น้อง เล่ ลูกมันงามมันงามอยู่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยสองหมื่นสองพันห้าร้อยเห็นบ่ เศร้าสอง เศร้าห้าบ่ เศร้าตัวไหน
หมื่นสองพันห้า
เอาใส่เบอร์มาก่อนเร็ว
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง พวกนี่น้อยนี่ของผู้ใดนี่
ขายแล้วขายแล้ว
เสียนู่นเสียนู่น เจ้านู่นบ่ซื้ออะไรมาได้พอถือตัวตัวไหน
สามตัวหมื่นสี่พันห้า ขายแล้ว
โอ้สามโต้หมื่นสี่พันหาตัวเล่พี่น้องครับ สามตัวหมื่นสี่พันห้า ขายเรียบร้อยแล้ว หมื่นสี่พันห้ามันก็ถือตัวเท่าไหร่วะไปไปหาน้องเด้อพี่น้องเด้อ สามสี่สิบสองหกหกสาม อุ้ยไล่มาถือครับ หก เจ็ด ตัวละแปดพันเอาถึงตัวละแปดแปดสามยี่สี่ โอ้แมน หมื่นสี่พันหาอันวะ สามตัวเท่าไหร่ก็ โอ้สามตัวมือนกพันหาเพิ่นขายอะไรพี่น้องนี่ตัวเล็กหน่อยสามตัวนี่นี่ซ้ำนี่นะครับเนี่ย เรียบร้อยครับ ปลาบุญชูมา
ครับ
ปลาบุญชูสัมภาษณ์หน่อยวันนี้มาได้นกมากี่ตัว
นี่ซื้อสามตัว
ปลาบุญชูซื้อเท่าไหร่ไหม
ซื้อหมื่นหกพัน
มือนกพันเนาะจะเอาไปไหนเอาไปส้มปล่อยบ่ นี่ปลาบุญชูไปรอที่ส้มปล่อย ปลาบุญชูเอาดูก่อนงวตรงตุ้มปูนี่
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
สามตัวเนาะปลาบุญชูบุญชูครับ
ครับ
นี่มันซื้อเลยไปหน่อยมือนกพันเนาะสามตัว
หมื่นหกพันสามตัว
ถือตัวเท่าไหร่ฮึ
หมื่นหกพันตัวละห้าพันกว่า
ห้าพันกว่าเนาะ
ครับ
เอาได้ขายแทนไปหอสมปล่อยหน่อยตัวเมียตัวเมียไม่เลยบ่
ตัวละตัวละห้าพันสาม ตัวเมียหมดเลย
อ้าวปลาบุญชูรถรถลากครับรถลาก ไปใช่ไหมวันนี้ ไปเนาะ
ครับ
ปลาบุญชู
ครับผม
นี่รถรถ โอ้ยผมทายเมื่อนั้นออกอากาศคนเบิ่งหมกหลายเด้
<laughs> แมน
มันนั่นสั่นล่ะคนมักนั่นสั่นล่ะ
ครับครับ
นี่หกพันหาถึงตัวละห้าพันกว่า
ตัวละห้าพันสาม
ห้าพันสามพี่น้อง มากับไปถาอยู่พุ่นเด้อพี่น้องสมไปน้อยพุ่นละ
ก็ขายตลาดไปแล้ว
รถปลาบุญชูพุ่นละขายตลาด เมื่อแต่น้องง่วงไปนี่คือสิเมื่อแต่เนาะเขาล่อเขาล่อสี่โมงเขาขึ้นรถเลยบ่
หมดหมด ครับนี่กำลังเริ่มจะออกแล้วสี
รอสี่โมงเย็นสี่โมงเช้าเขาก็ไปเลยบ่
ครับสี่โมงเช้าสี่โมงเช้าออกแล้ว
เอา นี่มวยเล่ครับพี่น้องครับ
ครับครับ
รถที่มาหลายๆนี่เขามาอย่างนี่ มาจอดซื้องัว
จะซื้อง่วงแล้วมีง่วงซื้อ
โอ้หมายความว่า เขามาซื้องัว
นี่ นี่พวกขายก็มีขายขายหมดแล้วก็ก็สิรอกลับ
แต่เราออกสี่โมงเช้าเห็นบ่
ครับครับ
โอ้เจ้าของตลาดเนี่ยออกสี่โมงเช้าหมายความว่า เขาซื้อขายแต่เมื่อวานแล้ว
ขายเต็มหมู่บ้าน
ครับเราไปที่นี่ออกล่อออก
ครับ รอออกวันนี้คนเหลือตัวหนึ่งสองตัวก็รอออกเขาบ่ให้ออกนะก็ทาออก
อ๋อหมายความหมายความว่าเขาซื้อขายแต่คืนแล้ว
ครับ
วันที่นี่ตอนเช้านี่เขาก็จะออกออกสี่โมงเช้า
ออกสี่โมงเช้าสี่โมง
เจ้าของตลาดออกสี่โมงเช้า
ครับครับ
ไอ้ที่เหลือนี่คือขายไปได้กันหรือจังไหนหรือก็คือรถ
ที่ที่เหลือมันขายบ่ได้ค่อยบางทีก็
อ๋อเขาเหลือเลือกแล้ว
บางทีก็ซื้อแล้วก็ซื้อก็บ่ทันออกมันว่าคือผมซื้อ
โอ
ก็บ่ทันถึงเวลาออกก็ออกบ่ได้ก็ต้องไว้ก่อน
้ นี่นี่นี่ป้าบุญชูฟังฟังพี่น้องครับหมายความว่าซื้อเสร็จแล้วออกมันจะไม่ได้นะ
ครับครับ
ต้องรอสี่โมงเช้าเข้าตอนเย็นของเมื่อวานใช่ไหมล่ะเข้าตอนเย็นของวันพุธตอนเย็น
รอสี่โมงเช้า ครับ
เอาครับบอกให้พี่น้องมีข้อมูลฟังเด้อตลาดนี้
ครับ
สรุปในตลาดนี้เขา งอเนื้ออย่างเดียวเนาะ เนื้อ
ทุกทุกอย่างทุกอย่าง
ทุกอย่างบ่ควายมีควายบ่
ทุกอย่าง ควายมีควายมีหลาย
เดี๋ยวไปเบิ่งควายก่อน
ควายอยู่โซนนั้น
ขอบคุณมากป๋าบุญชู
ครับผมครับผม
ขอบคุณมากครับผมให้มาเด้อป๋าไปเจอที่สมปล่อยน้อย
ครับครับครับ ครับ
คุณละ เอา
ต้องต้องไปโซนนั้นโซนนั้นควายฟังโซนนั้นหลาย
ไปเบิ่งควายฟังคุณพี่น้องครับ นี่ เขาซื้อแล้วครับบางทีเขาก็ว่าต้องถือรถเขารอสิบสิบโมงเช้า
ก็รอสี่โมงเช้า
ว่าหลายมื้อนี่ผมบ่ได้ยังด้นในพี่น้องเอาเทียนี่พ่อให้พี่น้องเบิ่งคลิปเช่นนี้ก่อน